โอ้
โอ้โรคจิตมันโทรมา
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ก็คนมั่นใจพูดมันก็จะพูดชัดมากนะคนไม่พูดคนไม่มั่นใจเขาพูดไม่ชัด ก็อย่างที่เล่าว่า จิตของคนเนี่ยมันเรียนรู้ได้บางคนไม่รู้เรื่องไงเขาบอกว่าพระชำระหนี้สงฆ์ไม่มีจริงเมื่อกี้นี้ผมเลยบล็อกทิ้งถามว่าบล็อกทิ้งเพราะอะไร ยังโง่อยู่เมื่อกี้เนี่ยผมเจอคนโง่เข้ามาโง่นี่คืออะไรหนึ่ง เมื่อเจอศาสนาพุทธแล้วเนี่ย กำลังใจเนี่ยสำคัญที่สุดหรือบารมีเนี่ย มันสำคัญที่สุดแต่ถ้าไม่มีกำลังใจไม่มีบารมีก็อย่ามาคุยกันเลยนะเพราะมันไม่มีประโยชน์คนที่ไม่เคยฝึกกรรมฐานเขาก็จะบอกว่าไม่มี นะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะจิตใจมันยังไม่มีเลยนะบางทีบารมีไม่มีอย่ามาคุยกับคนมีบารมีมันไม่มีประโยชน์ไง นะเจอมาละเจอหลายครั้งแล้วไอ้ตัวเนี้ยอยู่ข้างบนสุด นะ มันมาถึงหวังโพธิญาณเพี้ยนมีคนเพี้ยนเยอะสวัสดีนะครับนะมีคนเพี้ยนเยอะ สวัสดี789ว่าไง เลขเรียงซะสวยเลยนะไปฟังคำสอนผิดๆมาใช่ถูกต้องเพราะอะไรหนึ่ง ยังโง่อยู่ยังอยากเวียนว่ายตายเกิดอยู่ไงแล้วก็ไม่เรียนกรรมฐานไม่เรียนกรรมฐานก็ไม่มีประโยชน์นะว่าไปตรงๆชีวิตคนนะถ้าไม่ใช่ลูกหลานหลวงพ่อศรีไม่เกี่ยวเนื่องกันเขาจะไม่เข้าใจเรา ใช่ที่ไม่เข้าใจเพราะอะไรมันไม่ใช่ไม่เข้าใจสายอื่นเขาก็มีเหมือนเราไม่ใช่ไม่มี สายอื่นอย่างหลวงพ่อจรัญเนี่ยผมนั่งคุยกับเขาเขายังรู้เลยขอบคุณนะครับนะตั้งคำถามเลยนะครับพิมพ์ชื่อเล่นแล้วตามกันด้วยคำถามได้เลย นะพิมพ์ชื่อเล่นแล้วตามด้วยคำถามได้เลยนะครับนะก็อย่างที่เล่าอ่ะมันไม่ใช่ว่าสายเราอย่างเดียวผมไปคุยกับสายหลวงพ่อจรัญอ่ะก็ยังคุยกันรู้เรื่องเลย ถึงแม้จะเป็นกรรมฐานกองละสายกองสายขอบคุณนะครับสำหรับหัวใจส้มสุทธิโลด สันแดงนะตั้งคำถามได้เลยนะครับพิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะ ถ้าส่งของขวัญแล้วพิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยคำถามได้เลยนะครับ เจอคนน่ะถามว่าเจอคนน่ะมันมีคนโง่กับคนฉลาดนะ คนที่แบบว่าอยากจะมาเกิดบ่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมีความทุกข์อ่ะขอบคุณนะครับนะส่งดอกกุหลาบแล้วตั้งคำถามได้เลยมันมีเยอะ เพราะอะไร คนเนี่ยหลวงพ่อท่านพูดไว้ไง100คนจะได้ไปนิพพานมีแค่ไม่ถึง 5% 5% นี่ก็คือ คนที่เรียนรู้ นะ ตกนรกไม่รู้กี่รอบแล้ว เรื่องจริงไหม ตกนรกกันก็ไม่รู้กี่รอบแล้ว นะ ทุกข์ก็ไม่รู้เท่าโดนเข็มก็ไม่รู้กี่รอบแล้วผ่าตัดกันไม่รู้กี่รอบแล้วยังจะไอ้นี่อีกยังจะนะ อาจารย์วันนี้เอ่ยปากจะไปยืมตังค์ 10,000 เดี๋ยวดูให้